เพื่อนๆเหมือนที่อินเดียเลยอันนี้ เอียงมากๆที่ผมบอกว่าเจอแมลงสาบนี่ไม่ได้โกหกนะดู น้องไปไกลนะ ตอนนี้ผมเที่ยวที่เมืองคอกซ์บาซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็อยู่เที่ยวแค่ประมาณ2 คืนฮะแล้วก็ กลับไปยังดากาละจริงๆจะนั่งรถบัสไปที่จิตตะกองเพราะว่าอยากจะพาลองรีวิวรถไฟนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีตั๋วให้เราไหมหรือว่าเที่ยวรถไฟเนี่ยจะยังวิ่งอยู่ไหมไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้แล้วมันก็จองตั๋วออนไลน์ไม่ได้อะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าไปลุ้นเอาหน้างานแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองจิตตะกองแล้วฮะออกจากคอกบาซ่ามาตอนเที่ยงนะครับผมแล้วก็มาถึงที่นี่ตอน6 โมงกว่าๆตอนนี้ผมกำลังนั่ง CNG ไปที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะไปลุ้นว่าจะมีรถไฟให้เราไปที่ทากาไหมนะ ลุ้นลุ้นลุ้น จะมีตั๋วไหมวะเนี่ย Hello. You have train to Dhaka?
20 taka.
Tonight. AC bird.
We have train in 11th, which you give in your left side.
Buy it here?
Yeah, left side.
Okay,
Behind the stories.
thank you, thank you.
There I have a counter, one number.
Hello. Where can I buy ticket? Ticket here to Dhaka.
Today is no seat.
No seat?
No seat available.
Tomorrow.
Tomorrow 7 a.m. Suborno.
Which class?
Shobhan chair, non AC.
Non AC. S chair?
S chair, Shobhan chair.
Okay.
380. 380.
380.
22 তারিখের জন্য ticket হবে?
สรุปเราได้ตั๋วกลับดากาวันพรุ่งนี้เช้านะเพื่อนๆ แล้วก็ซื้อล่วงหน้าอีกประมาณ2ตั๋วเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพารีวิว รถไฟชั้นต่างๆในประเทศบังกลาเทศให้ดูนะเพื่อนๆ หลังจากนี้ก็จะนอนค้างที่จิตตะกองเนี่ย1คืนนะฮะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็กลับมาขึ้นรถไฟที่นี่ ก็เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าคลาสที่ผมจะพาขึ้นก็คือ S Chair นะฮะ ซึ่งเป็นชั้นเกือบรองที่แบบถูกที่สุดอ่ะเพื่อนๆ เป็นชั้น2นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าสภาพข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า มัน6 โมง 6 โมงครึ่งแล้วตอนนี้ ตรงสกรีนเขาโชว์เป็นเลขของบังกลาเทศอ่ะเพื่อนๆ ผมเลยไม่รู้ว่าต้องขึ้นแพลตฟอร์มไหนอ่ะ Hi, this is number 8.
Yeah, 40, 40. Seat number 40.
40
Extra two.
มาขึ้นรถไฟต่างประเทศต้องถามนะเพื่อนๆ เพราะว่าข้อมูลบางอันเนี่ยมันไม่เคลียร์นะฮะ อันนี้คือแพลตฟอร์มข้างในฮะ ตอนนี้คือสถานีรถไฟจิตตะกองนะ เป็นเมืองทางตอนใต้ครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นเลข9 Number 8 this one โอเคโอเค don't know about จองออนไลน์ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นต่างชาติ ตอนที่ลงทะเบียนเว็บการรถไฟของประเทศนี้เขาถามเลขบัตรประชาชนด้วยเพื่อนๆ มันไม่มีเลขพาสปอร์ตอ่ะ <laughs> ก็เลยลงไม่ได้ ได้แค่ว่าเราอ่ะจะเช็ครถไฟเที่ยวไหนรอบไหนได้บ้างนะครับผม จริงๆ S Chair เนี่ยมันย่อมาจากคำว่าโชวานแชร์นะเพื่อนๆ ตู้นี้เหรอ
একে 6টা দিনই থেকে
Hello
6টা দিনই থেকে আইছে, ঠিক আছে?
This one, this one, no, seat number 40.
ঠিক আছে। Seat number হচ্ছে 40 0 40 40 0।
Okay, thank you. นี่ฮะ S Chair มันย่อมาจากคำว่าโชวานแชร์นะเพื่อนๆ นี่ ดูสภาพรถไฟ โอเคอยู่ ใหม่ๆดี โอ้ Hello. Can you help me this one? 40? Here. Okay, thank you.
Thank you.
บริเวณเก็บกระเป๋าข้างบนนะครับผม นี่คือเบาะรถไฟนะฮะ ก็จะนั่งหันหน้าเข้าหากันนะ แบบนี้ <laughs> เป็นเบาะแข็งๆฮะ ดูนะ กดลงไปเนี่ย มันแข็งๆอ่ะ ไม่นุ่มนะฮะผม แต่ว่าปรับเอนได้ ได้แค่นี้ เอนได้แค่นี้ฮะ เอนสุดๆแล้วนะ แต่ว่าผมมองหาที่ชาร์จแบตมีไหม อ๋อไม่มีที่ชาร์จแบตนะฮะ
Thailand back.
Thailand.
Back.
No. Traveling Egypt.
Dhaka ঘোরার পরে এরপরে ব্যাক।
Chittagong Dhaka.
Chittagong Dhaka Chittagong ঘুরছে।
Dhaka Khulna.
Khulna.
<laughs> You Dhaka?
From Chittagong.
From Chittagong to Dhaka.
Dhaka.
คนนั่งข้างๆเขาให้ขนมมะม่วงกับเรานะเพื่อนๆ <laughs> แกพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่ก็พยายามคุยกับเรานะผม น่ารักใจดี อ๋อ เป็นเหมือนเจลลี่ เจลลี่อะ
হুম।
<laughs> เจลลี่ เจลลี่มะม่วง
Tasty?
ช่วยฉันดู <laughs> ก็เดี๋ยวผมว่าจะพาเดินไปดูห้องน้ำนะว่าเป็นยังไง เพราะว่าห้องน้ำเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักๆของ transportation เวลาเราออกเดินทางเลยนะเพื่อนๆ คนเป็นขบวนเลยอะ ปลั๊กไฟระหว่างที่นั่งไม่มีนะฮะ มันจะมีข้างหลังบริเวณนี้เพื่อนๆ แค่2ปลั๊กนะครับผม Toilet โอเค แค่ไหน ห้องน้ำเป็นโถแบบนี้นะเพื่อนๆ ก็เป็นห้องน้ำปกติอะในรถไฟอะ มีพัดลมด้วยเหรอ โอ้เปิดได้ด้วย เปิดได้ด้วย ใครที่จะมาเข้าห้องน้ำที่นี่นะ ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่มาเอง เขาไม่ได้เตรียมทิชชู่ให้ แล้วก็ไม่มีสายฉีดตูดนะ ก็ไม่น่าเข้าเท่าไหร่ เหม็น ประมาณนี้ห้องน้ำ How much?
না না,
কত টাকা?
কত টাকা?
70 টাকা, 100 টাকা।
এটা 100, এটা 100, 100,
100
আর এটা 70।
นี่ชุดนี้คือ100นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ ก็ลองสั่งให้ดูนะฮะ อ๋อ เป็นไก่ เป็นไก่ทอดนะเพื่อนๆ ไก่ทอดแล้วก็ขนมปังฮะ
আচ্ছা ঠিক আছে।
อันนี้คืออะไรอ่ะ เนาะ ขนมปัง เดี๋ยวผมจะมากินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้าวเช้าของเรานะฮะ ไก่ทอด <laughs> เป็นไก่ไม่มีกระดูก ช่วยดู แล้วก็รสชาติเผ็ดๆนิดนึงเพื่อนๆ <laughs> อร่อย รสชาติคล้ายๆไก่ย่างหน้าโรงเรียน ชิ้นละ5 บาทอะ อร่อยมาก
সস আছে।
โอเค อ๋อ TikTok ตลกอะอยู่ดีๆเราก็จะมาโผล่ใน TikTok บังกลาเทศนะเพื่อนๆ
চা।
I will pay for you. Me pay for you.
Thank you.
Yeah. Oh, coffee.
ตอนนี้เรามาถึงที่ดากาแล้วครับเพื่อนๆ ก็สถานีที่ผมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าคัมลาเปอร์ station นะฮะ เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศบังกลาเทศนะครับผม ฮะ
Back রয়েছে, back.
Yeah, wait here. <laughs> อ๋อ ticket อ๋อ คืออยู่บนข้างบนรถขบวนรถไฟอ่ะเขาไม่ได้เช็คนะเพื่อนๆเขามาเช็คตรงทางออก แปลกๆดี ดีมากเลยอ่ะ เราเจอผู้หญิงคนเนี้ย <laughs> เขาน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆใจดีอ่ะ จริงๆแกจะชวนเราไปกินข้าวนะ แต่แบบผมไม่อยากกินอะไรอ่ะ
Ticket কাটবো না?
อ่าฮะอ่า already I already buy here.
খুলনার ticket already কেটে ফেলছো?
อ่า
হ্যাঁ,
Yes.
আসো।
Is there waiting room? Waiting room?
Waiting room.
No. อ๋อเขามีห้องพักอยู่เพื่อนๆนี่ เต็มหมด <laughs> Full. <laughs> Yeah, I will wait here. <laughs> Don't know bother. Thank you. Thank you so much. คือชั้นที่ผมจะนั่งต่อไปอ่ะเป็นแบบ first class เลยนะฮะ แต่ว่าห้องรับรองเต็มไม่ดีเลยอ่ะ เราก็มานั่งตรงนี้แล้วกัน ไม่มีที่นั่งจริง คือเขาบอกว่าเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไม่มีเลยเพื่อนๆ เก้าอี้ไม่พอสำหรับผู้โดยสาร ใครที่จะมาขึ้นรถไฟที่นี่ให้ walk in มาซื้อตั๋วที่หน้างานล่วงหน้า 2-3 วันนะฮะผม เพื่อนๆ ตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้วนะฮะ แต่ว่ารถไฟอ่ะ late ยังไม่มาเลย แล้วก็มีคนบังกลาเทศมาคุยกับเรา ผมก็ถามเขาว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหม เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของรถไฟที่นี่ที่จะ late นะครับผม You say it's regular late here. Always late. <laughs> ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะฮะผม late ไปประมาณ 35 นาทีฮะ Where?
Come here, come here.
Coming. <laughs> จริงๆที่เนี่ยเขาขึ้นหลังคาด้วย แต่ว่ารัฐบาลเขาออกกฎหมายไม่ให้ขึ้นแล้วตอนนี้ ก็อาจจะเห็นเฉพาะช่วงเทศกาลวันหยุดของคนที่นี่นะผม วันธรรมดาเนี่ยไม่เห็นแน่นอน You say อีหยังว่ามาก
No.
You say repeat อีหยังว่ามาก
Yamamang.
<laughs> Good. <laughs> เพื่อนๆ เหมือนที่อินเดียเลยอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นชั้นที่แบบประหยัดสุดแล้วนะเนี่ย อีหยังว่ามาก โอเค go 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 go. เขาจะจอดนานไหมวะเนี่ย ต้องรีบนะฮะ แล้วขบวนรถไฟคือยาวมากอ่ะ ว้า Really?
Yeah, yes, yes. Here, here, here.
Here?
Yes, here, here.
Down or up?
Down.
Down.
Mm.
Very confusing, huh?
<laughs> Confusing.
<laughs> And no English number, no Arabic.
English number, Bangla number.
This is Bangla.
Bangla number.
Ah, okay, bro. Thank you so much.
Okay, bro.
Very nice to meet you.
I missed you.
Huh?
Okay, bro.
Yeah. Thanks for your help.
Okay.
<laughs> Bye.
Bye. I go there.
Safe trip, huh?
Okay. Ah.
ก็นี่ฮะ สภาพรถไฟชั้น First Class ในบังกลาเทศเพื่อนๆ ชั้นนี้เขาเรียกว่า AC Berth นะฮะ ราคาตั๋ว 1,700 ทากา ก็ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าก็ถือว่าแพงสำหรับคนทั่วไปนะฮะผม เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นคลาสนี้กันนะ ต้องมีคนมีเงินเท่านั้นนะเพื่อนๆ แล้วสภาพข้างในคือ ผมเห็นแมลงสาบวิ่งต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ เอียงมากๆ ดู นี่คือสภาพข้างในฮะ <laughs> ในกล้องมันดูดีกว่าของจริงนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคราบเปื้อนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย อันนี้คือเตียงเรานะฮะ อันนี้มันจะเป็นเลขที่นั่ง เตียงนอนนี่จะอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ มันจะเป็น berth number berth ตัวนี้จะแปลว่าเตียงนอนชั้นนอนในรถไฟในเรือนะฮะ มีโคมไฟบนหัวเตียง แต่ว่าใช้งานไม่ได้จ้า แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับผม อ๋อ อันนี้คือสวิตช์ไฟ แล้วอันนี้คืออะไรอะผ้าห่มที่เขาเตรียมมาให้เราเหรอ ผ้าปูที่นอนเหรอเนี่ย คิดว่าเราน่าจะต้องทำเองทุกอย่างอะเพื่อนๆ นี่ มีหมอนผ้าห่ม เป็นเพื่อนๆจะกล้าใช้ไหม ผมถามจากใจจริง ที่ผมบอกว่าเจอแมลงสาบนี่ไม่ได้โกหกนะ ดู นี่เหี่ยงมากๆ นี่ฮะ ออกมาให้เห็นกับตาเลยเนี่ย ให้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูเนี่ย <laughs> เอ้ย น้องไปไกลนะ เดี๋ยวพาออกไปดูห้องน้ำนะ ยุงก็เยอะนะเนี่ย โอ้เราจับยุงได้ด้วยอะ <laughs> Amazing อยู่แล้ว เป็นชีดูจากหน้าก็รู้แล้วนะ คิดว่าเขาจะมีแบบห้องอาบน้ำนะฮะ เพราะว่าที่อินเดียเนี่ยดีมากเลย Good morning นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้6โมง13นาทียังไม่ถึงปลายทางของเราเลยนะ ในเวลาที่เขาโชว์อ่ะ มันจะต้องถึงสถานีปลายทางเราอ่ะ ตอนตี 3:40นะฮะ คิดดูว่ารถไฟขบวนเนี้ย late มากๆ late ไป2ชั่วโมงกว่า โอ้โห อีหยังว่ามาก รถไฟ หัวอะไรก็จะยุ่งเหยิงเลยนะ ไม่ได้อาบน้ำวันหนึ่งแล้ว นี่คือพลีชีพมากๆนะฮะ พารีวิวรถไฟให้ดูเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าบนรถไฟชั้น First Class ของเขาเนี่ย ก็ไม่มีห้องอาบน้ำ ผมกะว่าจะมาอาบน้ำบนนี้นะ นอนก็ค่อนข้างสบาย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเหนื่อยนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการนั่งรถไฟที่ประเทศบังกลาเทศนะฮะ ก็มาลองดูนะครับผม ไป search ดูชั้นต่างๆ ได้ในเว็บไซต์ของเขา แล้วเราก็จะแบบเลือกได้ตามใจชอบตามงบประมาณที่เรามีนะฮะ หวังว่าจะได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างชั้นที่เกือบประหยัดสุดกับชั้นที่แพงสุดนะครับผมเผื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจตอนที่เพื่อนๆมา backpack ที่ประเทศนี้นะครับ โอเค มาถึงตอนเกือบ7 โมงอ่ะเพื่อนๆ late มากๆ